สวัสดีค่ะช่างจรวดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันบังเอิญ
ค่ะมาเจอกันโดยบังเอิญนะคะเนาะ
ครับ
มาเจออยู่ที่
ปูสำนักจานอตตี้
สำนัก ค่ะ
ครับ
สำนักอาจารย์นอตตีเนาะค่ะที่มาถามช่างจรวดว่า
ครับ
ช่าง
จะไหน
มาขอ
อ๋อมาขอโชคขอลาภกับปู่ดำที่นี่
อ๋อค่ะ
ครับ ฝันว่าปู่ให้มาหา
อ๋อฝันว่าปู่ให้มาหา
ครับว่า ครับ พอดีมา นอนที่ขอนแก่น2 คืน
อ๋อค่ะ
ครับแล้วก็ฝัน ครับฝันว่าปู่ให้มาหาที่นี่
ค่ะ
ครับ ก็เลยมา
อ๋อ
ว่ามัน มาดูองค์ท่านเนาะ
ค่ะ
ว่าเราจะสร้างประมาณนี้ไว้ ครับเลยมาขอโชคขอลาภด้วย
อืม
ครับ
ฝันแบบว่าคือว่าให้มาหาเฉยๆบ่ค่ะหรือว่า
ฝันว่าให้มาหา ให้มา
อ๋อ
มันจะให้โชคให้ลาภจะออกพรรษาแล้ว
อ๋อปู่องค์ดำให้มาหา
ปู่ดำฝันว่าปู่ดำให้มาหา เลย
อืม
ได้มาหาถึงที่เลย
อืมมาหาที่สำนัก
ครับ
อาจารย์นอตตี้เนาะค่ะเนาะ
ครับอำเภอนามน
ค่ะ
ก็ไม่คิดว่าจะเจอ
ค่ะ
<laughs> เจอโดยบังเอิญวันนี้เจอ
มาเจอโดยบังเอิญค่ะมาเจอ
โดยบังเอิญไม่ได้นัดกันมานะเนี่ยมาเจอตอนแรกว่ามันจะ
ค่ะ
มางานเจ้าของด้วยนะพอดีมีพี่น้องอยู่แถวห้วยพึ่งแหละ
ค่ะ ค่ะ
ครับอันนี้ก็เมื่อคืนก็มานอน ญาติพี่น้องแหละ จะอยู่ก็ฝัน ว่าปู่ให้มาหา
ค่ะ
ที่นี่แหละมากราบไหว้
ค่ะ
เหมือนว่าปู่ท่านมาอยู่กับช่างจรวดแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็อยากให้ มาดูองค์ท่านจริงนะว่าเป็นแบบไหน
อืมค่ะ
เป็นอันนี้เป็นความฝันเนาะ
ค่ะ
ครับหรือว่าถ้ามาแล้วก็จะมีโชคมีลาภด้วยแหละ
ค่ะ
ครับให้มา
เพจพารวยก็มาแบบมาพ้อช่างจรวด
โดยบังเอิญ
โดยบังเอิญเนาะค่ะเนาะ
ไม่ได้นัดกันมาคนละคัน
ค่ะก็เลย
ก็ได้รถมาก่อนแล้ว 2-3 วัน
อ๋อค่ะ
ครับ มาเจอที่นี่แหละถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์เนาะ มาเจอกัน
ค่ะ <laughs>
ก็จะมีโชคมีลาภนี่แหละ
ก็ ค่ะ ก็ จะมาถามช่างว่าช่างขอได้ตัวใดเนาะค่ะงวดนี้จุดธูป
เนี่ยขอ 975
อืม975เนาะค่ะ
ครับ ขอต่อหน้าปู่องค์ดำเลย
ค่ะช่างมาขอที่ปู่องค์ดำได้975เนาะค่ะเนาะ
ครับ นะครับเนี่ยถ่าย
975ค่ะแต่พามาเบิ่งตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
ครับเนี่ย5อาจจะมาตัวนี้ด้วย
ธูป อืม
นี่ครับ
ค่ะ นี่เด้อค่ะ ตามเบิ่งตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
ฉันให้เบิ่งใกล้ๆก็ได้นะ975 กับ25
เลขธูป ซูม ซูมซูม
ครับ เนาะ เนี่ยเลขส้มก็เหมือนกันมันจะมี25นี่ก็975วันนี้มี5
975เนาะค่ะเนาะ
ครับ
975
975
เลขธูปช่างจรวดเนาะค่ะเนาะมาขออยู่ปู่องค์ดำที่
ครับครับ ที่
สำนักอาจารย์นอตตี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
975เด้อค่ะ
975
975
ครับ เป็นแนวทางครับ
นี่เป็นแนวทางเลยค่ะนี่ๆๆ
ครับ
นี่ค่ะ
ครับ
975
ครับ ฝาก FC เด้อเป็นแนวทาง
ช่างช่างช่าง
ครับ
ชี้หน่อยค่ะ ชี้หน่อยค่ะ975ด้วยค่ะ
ครับ
เลขของช่างจรวดนะคะ มาขอ
ครับ
ที่สำนักอาจารย์นอตตี้นะคะเนาะ
ครับ
ฝันปู่องค์ดำให้มาหาเนาะค่ะเนาะ
ครับฝันว่าให้มาหา ครับบอกว่ามาแล้วต้องมาหาที่นี่
ค่ะ
ครับ
นี่เนาะค่ะ
ก็เลยมาเช้าก็เลยมาเลย
ฝันเพิ่นก็มาขอตัวเลขพร้อมค่ะ เพิ่นก็ได้975นะคะเนาะค่ะ
นี่ครับ ฝัน <laughs> ว่าปู่รูปร่างแบบนี้แหละไปหาเมื่อคืน
อ๋อค่ะ
ครับให้มาหา
ฝันแล้วก็เลยมาหาเนาะค่ะเนาะเพื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะค่ะเนาะ
ครับเลยมาหา ให้โชคให้ลาภให้ร่ำให้รวยเด้อว่างี้
ค่ะ
มาแล้ว ฝากนี่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
เลขสวยอยู่ ดูลอตเตอรี่ก่อน
คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้เนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้เพจพารวยในเด้อค่ะ
มามาลูกมา
สวัสดีค่ะ